มันสลัดเค็มพอดีแล้ว นะคะลุงกำลังกินข้าว
อยู่
เอามันบ่มีหยังเนาะ ข้าวผัดนะคะ
เราครับ
ครับ
โอเอส เอสจะมาขึ้นเสาเหรอ่ะ
นะคะลุงก็กำลังจะกินข้าวแล้วนะคะ
เพิ่นเป็นไงพนักงานบ่
ข้าวผัดนะคะ
เพิ่นใส่เสื้อเอเอซื้อบ่
อืม
บอรถกับรถเอเออยู่
เดี๋ยววันนี้
บ่
มาดีพีชก็จะมานะคะ พอดีว่าเมื่อกี้นกก็ได้ไปทำการทำความสะอาดข้างในบ้านแล้วนะคะ เก็บกวาดหมดแล้วนะคะ กวาดถู เก็บทำความสะอาดนะคะ เสร็จแล้วก็เอาข้าวมาให้ลุงกินนะคะข้าวผัด
เอาเจ้านี่เจ้ามานี่ก็ อยากให้เจ้านะไปปั๊บ
ไม่ค่อยใส่น้ำตาลนะคะข้าวผัดเรา เราจะไม่ค่อยเน้นใส่น้ำตาล แต่ลุงบอกว่า เค็มซีอิ๊วมันว่า มันไม่เค็มนะคะคุณ
มันไม่ค่อยมีด้วยตรงนั้น
แต่สงสัยลุงเป็นคนไม่กินแบบ
เอาเสามาลงไงเนี่ย
ผมเสียพัน
รสชาติจะเท่าไหร่
เก้าสิบบาทพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทต่อเดือนสองเครื่องผมก็ยัง
นี่รอบๆก็จะมี
ติ้วติ้วติ้วอยู่
เบานกฟ้าเสื้อนี่แบบ
คุณลินลินสวัสดีทุกคนนะ
เสื้อ
คุณลินรักลุงป้า
เสื้อนี่สะท้อนมากเลยค่ะ แล้วก็มีพี่อดิศรนะคะ
ก็สีเหลือง
บอกรถบอกรถ
นี่ก็เป็นรอบๆนี้นะคะ
ต้องเด่นๆตัว
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ หกเดือนน่ะก็ยังหมุนติ้วติ้วคือเก่าอยู่
ฝั่งตรงข้ามก็เป็นลุงจิม
ครับผม
ฟังบ่รู้เรื่องบอกว่าแต่บอกว่าเดี๋ยว
ก็เดี๋ยวไง
นี่ก็เป็นลุงจิมนะคะ
เดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็ทำ
นี่นะคะ ลุงก็เพิ่งจะมากินข้าวนะคะ ข้าวเช้าผสมข้าวเที่ยง
อะไรนะลุงว่านะ
แต่คนอื่นไม่หล่อ
ก็เขาบอกว่าเดี๋ยว
พี่ชาญชัยอยู่ไหน
มีภาษาภาษีของลุงอยู่อะไรนะ เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยทำ
เดี๋ยวค่อยทำ
ธีรพัฒน์ คุณ
เดี๋ยวค่อยทำอะไรอีกนะลุง จำไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวค่อยทำทุกวันนี้ยังไม่ว่าง
เดี๋ยวค่อยทำทุกวันนี้ยัง
ไม่ว่าง เดี๋ยวค่อยทำ
งานต่างๆยังมากล้น
เดี๋ยวงานต่างๆยังมากล้น เดี๋ยวค่อยทำ
เป็นข้ออ้างของบางคน
เป็นข้ออ้างของบางคน เดี๋ยวค่อยทำ
เนี่ยพาอับจนเพราะคำเดียว
เดี๋ยวค่อยทำ
เดี๋ยวค่อยทำโอ้ยนี่แหละ นี่แหละนะแนวแนว
ขนาดกินข้าวก็ยังหล่อ
อันนี้นะคะ
อืม
กินข้าว
กินข้าวกับ
กินข้าว
ผักครับ
ข้าวผัด
กินข้าวให้อร่อยจ้าคุณเอสซิลีน คุณวีโววีโวใครอยู่ช่องบ่าวนู้นก็มานี่หน่อยเด้อ
ป้า
ผู้บ่าวคืนนี้หายบัด
เอาภาษามาแต่
ลดแล้วลดแล้วเหลือพันเก่า
โอ้ยลงแดงเดี๋ยวพันเก่าอยู่
นี่นะคะก็
เขาก็เอฟซีวัยรุ่นเนาะ
ลุงกำลังจะกินข้าวนะคะ
ผมไปว่าช่องผม
มาค่ะใครยังไม่กินข้าวมากินกับลุงนะคะ
ผู้สูงอายุเบิร์ด
น้องจะกิน
โอ้ยน้อยใจด้วยป้าเถา
ห้าสิบบวกมันก็
ใช่ไหมลุงจิม
มี่วสันต์
อ้าว ใครมาจากช่องบ่าวนกกดหนึ่งหน่อยมา
เอ้ย เอาสิ
โอ้ยลดลงบูบเลยพี่น้อง
นี่นะเดี๋ยวปล่อยให้ลุงกินข้าวนะคะ
ลดลงบูบบูบลด
มาข้ามโฆษณาเลยครับ